เป็นแต่สั่งสอนท่าเดียว ลูกจะเกิดภาวะหูปิด แปลกแต่จริงที่พ่อแม่หลายคนไม่เข้าใจ ทำไมยิ่งสอนลูก ลูกยิ่งหลับหูหลับตาไม่ฟัง และทำตัวราวกับไม่เคยได้ยินได้ฟังอะไรที่พ่อแม่สั่งสอนหรือสอนเอาเลย จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ไม่น่างงแม้แต่น้อย ทุกคนน่าจะรู้ น่าจะเข้าใจอยู่กับตัวเอง ในเมื่อเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะกรองเอาเสียงไม่น่าสนใจออกไป เหมือนเช่นที่เมื่อคุณได้ยินเสียงรถราหรือเสียงเครื่องปรับอากาศเดิมๆ แม้ประสาทหูจะยังทำงาน แต่สมองจะยุติการรับรู้สัมเสียงเหล่านั้นเป็นอัตโนมัติ โดยไม่ต้องตั้งใจเลิกฟัง ฉันใดก็ฉันนั้น เสียงคุณจะเหมือนรถราหรือเครื่องปรับอากาศ ตอนที่หูลูกจับได้ว่าเป็นเสียงที่ส่งมาจากอารมณ์ปรี๊ดเดิมๆ เลือกใช้โทนเสียงและถ้อยคำบาดหูเดิมๆ ตั้งข้อห้ามที่ขาดคำอธิบายอย่างเคย หรือมีคำอธิบายที่ยาวเกินจะจำ จับประเด็นไม่ถูกว่า คุณกำลังสั่งหรือสอนอะไรกันแน่ ถ้าทบทวนดูหรือสังเกตเป็นครั้งๆ แล้วต้องยอมรับกับตัวเองว่า เจอหน้าลูกเมื่อใด เมื่อนั้นมีความขัดใจ เคืองหูเคืองตา เกิดอารมณ์อยากบ่น อยากสั่งสอน หรืออยากห้ามโน่นห้ามนี่แทบทุกครั้ง ให้เร่งบอกตัวเองว่า คุณมีแนวโน้มจะสั่งสอนลูก แบบทำให้หูลูกดับมากขึ้นเรื่อยๆ วันต่อวัน สิ่งที่ต้องทำคือเปลี่ยนอารมณ์ จากที่เคยเจอหน้าลูกแล้วเกิดอารมณ์อยากสั่งสอน ให้กลายเป็นเกิดอารมณ์อยากเล่าเรื่องแทน หากเล่านิทานสนุกสนุกไม่เป็น อย่างน้อยให้เห็นค่าการเล่าเรื่องดีๆ เรื่องขำๆ เกี่ยวกับตัวเองและครอบครัวให้ลูกได้ยินได้ฟังบ่อยๆ เจอหน้าลูกหรืออยู่ใกล้ลูก แทนการนึกอยากสั่งอยากสอน ให้สวิตไปสั่งตัวเอง จงนึกถึงเรื่องขำๆใกล้ตัว จงนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวระหว่างวัน แล้วก็ฝึกเล่า เล่า เล่า เล่าให้ตัวเองขำ เล่าให้ตัวเองสนุก ลูกพลอยได้ยินแล้วขำตาม สนุกตาม จากนั้นให้ขยับไปฝึกเล่าเรื่องเปิ่นๆของตัวเอง สมัยเด็กหรือสมัยวัยรุ่น ไม่นานโดยไม่ฝืนและโดยไม่รู้ตัว คุณจะพบว่าตัวเองเกิดความชินในการแทรกคำสอนดีๆ ไว้ในเรื่องเล่าเก่าๆ หรือเรื่องรู้ไว้ใช่ว่าใหม่ๆนั่นเอง คำสอนนั้นจะน่าจดจำ เพราะมันปนอยู่กับความรู้สึกอบอุ่นและเสียงหัวเราะ ลูกจะโตขึ้นพร้อมสุขภาพจิตดีๆ เครียดน้อย กังวลต่ำ ซึ่งนั่นก็เพราะไม่รู้สึกว่าตัวเองโตมากับการยัดเยียดคำสั่งที่น่าอึดอัดของผู้ใหญ่ แต่พบว่าตัวเองมีจิตสำนึก เติบใหญ่ขึ้นจากประสบการณ์ชีวิตที่มีคุณค่าน่าเรียนรู้ของพ่อแม่ตัวเอง